พาลูกเที่ยวย้อนวัยเด็กทัศนศึกษาครั้งแรกของแม่ขวัญ
ที่นี่
พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งไทยนครปฐมทัศนศึกษาครั้งแรกของใครบ้างมาเม้นกัน
เป็น ค่าเข้า
ผู้ใหญ่ แปดสิบ เด็ก สี่สิบ บาท พอเข้ามาเราก็ได้มาเจอกับหุ่นขี้ผึ้งของเกจิท่านทางสงฆ์ที่ดังๆ ถ้าเราไม่รู้จักเขาก็มี คิว อาร์ code บอกชื่อให้รู้ว่าเป็นใครกันบ้างรับรองเลยว่าจะต้องทึ่งในความเหมือนจริงแทบทุกในรายละเอียด
หลัง
แต่จะมีจริงแค่ไหนต้องมาพิสูจน์ด้วยตัวเองกัน ที่นี่เป็นสถานที่รวบรวมหุ่นขี้ผึ้งบุคคลสำคัญของไทยและก็ของโลก
ที่
แบ่งเป็นโซนๆต่างๆ แต่ละโซนก็ประทับใจสุดๆ และความประทับใจนี้เราก็ไม่พลาด พาพี่พับกับน้องพอใจไปเที่ยวด้วยกัน ลูกตื่นตาตื่นใจกับความเหมือนของหุ่นมาก ยืนจ้องกันอยู่นาน ผู้คนไม่พลุกพล่านเดินสบาย หยุดชมอ่านรายละเอียดได้ตามที่พอใจเลย พี่พับกับน้องพอใจก็ได้มีโอกาสเรียนรู้ประวัติของคนดัง
พี่
คนสำคัญ ประเพณีแล้วก็การละเล่นพื้นบ้าน และจุดนี้เอง พี่พับกับน้องพอใจก็งง เพราะว่าเขาไม่เคยเห็นเด็กมัดจุก ผูกแกะ แล้วก็การละเล่นไทยสมัยก่อนจะงงยังไง
แต่ถึง
เด็กๆ ก็ไม่ทิ้งความสงสัยความเหมือนที่เปรียบเสมือนจริงก็จะเป็นโซนวรรณคดีของสุนทรภู่
กับ ต่อไป
เด็กๆ ก็เริ่มสงสัยว่านี่เป็นเรื่องอะไร อันนี้เป็นเรื่องอะไรต่อไปจะเป็นโซนของสมเด็จพระปิยมหาราชเกี่ยวกับของการเลิกทาสบอกได้เลยว่าโซนเนี้ยมีคนแอบน้ำตาซึม
โซนต่อ เพราะว่าได้แอบเห็นพ่อแม่เอาลูกมาขายเป็นทาส
พอกลายเป็นทาสแล้วก็ถูกเฆี่ยนตี แต่ห้องที่พลาดไม่ได้เลย เพราะว่าเพิ่งเปิดก็คือห้องรูปปั้นของในหลวงรัชกาลที่ เก้า สวยงามมากที่สุด
โซนนี้เขาห้ามถ่ายภาพนะคะ
พี่พอก็เกิดทันในหลวงรัชกาลที่ เก้า แต่ว่าน้องพอใจเกิดไม่ทัน วันนี้แม่ขวัญก็เลยถ่ายรูปใส่กรอบสวยๆเก็บไว้ในความทรงจำ